รถไถมือสอง by น๊อตสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่ช่อง YouTube อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ส่งรถ รุ่น เอ็ม หกสิบสอง นะคะคันนี้ได้อุปกรณ์ไปแล้ว สาม ชิ้น เดี๋ยวจะรีวิวให้ลูกค้าชม ติดต่อชมรถนะคะได้ที่แท็กเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด นะคะ หรือกดติดตามช่อง YouTube รถไถมือสอง by น๊อตนะคะ เพื่อดูอัปเดตรายการรถแท็กเตอร์นะคะ เป็นคูโบต้ารุ่นไหน ลูกค้าก็ลองสอบถามกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง อันนี้เราก็จะเก็บสีผานนะคะ อันนี้ผานเป็นผานตาช้างที่มากับรถ เราก็ให้ลูกค้าไปแบบนี้เลย แล้วก็เก็บสีให้มันดูดีนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมข้างหน้ากัน เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวหามุมก่อน อันนี้ก็จะเป็นพนักงานขนส่งสุดหล่อเรานะคะ ชื่อว่าสอสดใสบริการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนส่งที่หล่อที่สุดในร้านของเรา อันนี้รถรุ่นนี้นะคะ เราก็จะเช็คเก็บรายละเอียดให้รอบคันนะคะ แล้วก็ลูกค้าได้โรตารี่ด้วย ซื้อเพิ่มนะคะ คันนี้เราขายไปในราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทค่ะ ดาวที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยสวยๆเลย ถ้าลูกค้าหาเป็นคูโบต้านะคะ หรือว่ารถรุ่นไหนอยู่ ลองถามเข้ามานะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เนี่ยมีหลากหลายรุ่นนะคะ เนี่ยเราจะแพนมุมรอบๆร้านนะคะ ให้ลูกค้าดู ก็จะเนี่ยตัวนี้ก็คือข้างข้างหน้านะคะ ลูกค้าก็จะมาดูรถรุ่น เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นเงินดาว เช็คเก็บให้รอบคันสวยๆแบบคันนี้เลยนะคะ เอ็ม หกสิบสอง เดี๋ยวลงไปก่อน ลูกค้าอยากให้ดูรีวิวคันไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้เลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะเป็นโรงโรงทำสีแล้วก็ซ่อมนะคะ เช็คเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอยู่ตรงนี้ เอ็ม หกสิบสอง เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ